ไปดูการเลือกตั้งทั่วไปที่เกิดขึ้นที่เมียนมากันหน่อยเนี่ยนะครับเมื่อวานนี้ก็คึกคักกันตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาวันอาทิตย์ที่
ค่ะ
8 พฤศจิกายนนะครับแม้ว่าผลการเลือกตั้งอย่างเป็นทางการเนี่ยยังไม่ออกมานะครับแต่ว่า ผู้คนที่สนับสนุนพรรค NLD ขององซานซูจีเขาก็ต่างกันออกมาเฉลิมฉลองเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับเพราะว่าเชื่อว่าจะชนะเป็นสมัยที่2พรรคสันนิบาตแห่งชาติเพื่อประชาธิปไตยหรือว่า NLD ขององซานซูจีครับ ก็มีการคาดการณ์กันว่าน่าจะชนะไปได้อย่างสบายๆแม้ว่าผลการเลือกตั้งจะไม่ออกมาจนกว่าจะวันนี้นะครับอย่างเป็นทางการเนี่ยเขาจะออกวันนี้อย่างที่ย่างกุ้งครับเมืองใหญ่ที่สุดของเมียนมา กลุ่มผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งจำนวนมากก็ออกจากบ้านกันตั้งแต่ช่วงเช้าเนี่ยนะครับสวมใส่หน้ากากอนามัยใส่เฟสชิลด์
ค่ะ
ไปต่อแถวกันเนี่ยนะครับเพื่อจะใช้สิทธิ์ของตัวเองขณะที่ช่วงเย็นครับมีผู้คนจำนวนมากรวมตัวกันด้านนอกสำนักงานใหญ่ของพรรค
อืม
พร้อมทั้งโบกธงสีแดงชูภาพขององซานซูจี ผู้สนับสนุนทั้งหมดเหล่านี้เนี่ยนะครับเขาก็ออกมาเฉลิมฉลองการดีใจกันล่วงหน้าก่อนเลยโดยที่ไม่สนใจข้อจำกัดเกี่ยวกับโควิด -19 เพื่อที่จะฉลองผลการเลือกตั้งในเบื้องต้นจากหน่วยเลือกตั้งในพื้นที่ต่างๆขณะที่นักธุรกิจรายหนึ่งบอกนะครับบอกว่าโควิด -19 นั้นไม่ดีแต่เรากลัวว่าอาจจะเจอกับปัญหาที่แย่ยิ่งกว่าโควิดแล้วก็เสริมด้วยนะครับบอกว่าการเลือกตั้งจะมีความสำคัญในระยะยาวมากกว่า ขณะเดียวกันมีคุณหมออีกท่านหนึ่งเนี่ยนะครับบอกว่าเป็นเรื่องสำคัญที่ประชาชนจะออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งเพื่อรับประกันว่าพรรครัฐบาลจะมีเสียงข้างมากในรัฐสภาจึงจะทำให้ได้บริหารประเทศแม้ว่ารัฐธรรมนูญจะได้สงวนที่นั่งเอาไว้ให้กับกองทัพจำนวนไม่น้อยก็ตามเนี่ยนะครับการเลือกตั้งของเมียนมาเมื่อวานนี้ก็คึกคักนะครับเพราะว่ามีผู้คน
ค่ะ
37 ล้านคนลงทะเบียนเลือกตั้งกันเอาไว้เนี่ยนะครับ
อืม ตื่นตัวกันไม่แพ้ที่สหรัฐอเมริกาเลยนะ